J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูทิพย์อีกแล้ว ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูทิพย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้อะไรนั้น อยากรู้กันไหมเอ่ยว่าเป็นเรื่องอะไรคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นครูทิพย์ให้เวลาเด็กๆ ไปเตรียมแบบฝึกหัดและอุปกรณ์การเรียนนะคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้ว ให้เด็กๆเปิดไปที่ แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการจับใจความและผู้แสดงความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ การจับใจความจากการฟังและการดู การจับใจความจากการฟังและการดู ต้องฟังหรือดูอย่างตั้งใจให้จบ เรื่องก่อน แล้วจึงจับสาระสำคัญของเรื่อง ด้วยการสรุปเป็นคำพูดของตนเองซึ่งมีหลักในการตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบมาช่วยสรุปดังนี้นะคะ หนึ่ง ใคร ผู้ดำเนินเรื่อง สอง ทำอะไร การกระทำหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สาม กับใคร ผู้ที่ร่วมกระทำหรือถูกกระทำ สี่ ที่ไหน สถานที่เกิดเหตุการณ์ ห้า อย่างไร ผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ การพูดแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดู พูดพูดควรยกตัวอย่างประกอบ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร ไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง ต้องพูดอย่างมีเหตุผลในเชิงสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์นะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างการจับใจความจากการฟังนะคะ มีเรื่องเล่าว่าชายคนหนึ่งไปพบสระน้ำแห่งหนึ่ง มีน้ำใสสะอาด โดยที่เขาเขียนหนังสือไม่ค่อยถูก เขาจึงเขียนป้ายประกาศ มีข้อความว่า ทีนีมีนำ บังเอิญมีชายคนหนึ่ง อ่านหนังสือไม่ค่อยออก จูงคนตาบอดเดินผ่านมา คนที่อ่านหนังสือไม่ค่อยออก จึงอ่านข้อความที่เขียนไว้ ให้คนตาบอดฟังว่า ที่นี่มีหมีนำ คนตาบอดได้ฟัง ไม่ทันคิด เกิดความกลัว วิ่งหนีไปชนต้นไม้ ได้รับบาดเจ็บ เรื่องที่เล่ามานี้ กล่าวถึงโทษของการเขียน และการอ่านหนังสือไม่คล่อง และการฟังที่ไม่รู้จักคิดให้รอบคอบนะคะ จับใจความจากเรื่องนี้ได้ว่า ใครคือชายคนหนึ่ง ทำอะไร พบสระน้ำจึงเขียนป้ายบอกแต่เขียนผิด ที่ไหนนะคะก็คือที่สระน้ำกับใคร ชายคนหนึ่งอ่านหนังสือไม่ค่อยออก และจูงชายตาบอดนะคะ อย่างไร ชายที่อ่านหนังสือไม่ค่อยออก อ่านข้อความผิด ทำให้ชายตาบอดตกใจ วิ่งไปชนต้นไม้ สรุปเรื่องได้ดังนี้นะคะ ชายคนหนึ่งพบสระน้ำจึงเขียนป้ายบอก แต่เขาเขียนผิด เผอิญชายคนหนึ่งที่อ่านหนังสือไม่ค่อยออก จูงชายตาบอดเดินผ่านมา ชายคนนั้นอ่านข้อความผิด ทำให้ชายตาบอดกลัว วิ่งหนีไปชนต้นไม้จนบาดเจ็บ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างการพูดแสดงความคิดเห็น และความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดู เรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า การเขียนและการอ่านให้ถูกต้อง เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะหากเขียนผิดหรืออ่านผิด ทำให้เข้าใจความหมายของเรื่องที่ต้องการสื่อสารไม่ถูกต้อง อาจก่อให้เกิดผลเสียตามมาได้ ดังเช่น ชายตาบอดในเรื่องที่ได้รับบาดเจ็บ เพราะการอ่านข้อความผิดของเพื่อนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปด้านหลังของแบบฝึกหัดนะคะ อยู่ในภาคผนวกนะคะครูทิพย์จะพาเด็กๆอ่านเพลงลอยกระทง พยูนใกล้สูญพันธุ์ และนกมีหูหนูมีปีกนะคะ เด็กๆเจอกันหรือยังคะ อยู่ที่หน้า สองร้อยเจ็ดสิบแปด และ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ เด็กๆ ถ้าเจอแล้วไปอ่านออกเสียงพร้อมๆกับครูทิพย์เลยค่ะ
ต่อมานะคะ ให้เด็กๆอ่านตามครูทิพย์นะคะ เพลงลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
พยูนใกล้สูญพันธุ์ พยูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวเท่านั้น ที่กินพืชเป็นอาหาร ในประเทศไทย พบได้แถบจังหวัดตรัง สตูล คนที่เห็นมันคิดว่ามันคือนางเงือก ทั้งนี้เพราะมันมีหน้าเหมือนคน มีรูปร่างกลมเหมือนไส้กรอก ริมฝีปากของมันมีขนขึ้นประปราย ตามีขนาดเล็กและหางเป็นครีบเหมือนปลา มันไม่มีหูและลำตัวมีความยาวตั้งแต่ สองจุดห้า ถึง สี่จุดห้า เมตร พยูนที่หนักมากที่สุดอาจหนักถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ตามปกติแล้วนะคะ พยูนชอบกินหญ้า ทะเลและผักตบ แล้วกินหญ้า มันจะใช้ครีบข้างลำตัวป้อนหญ้าเข้าปาก เมื่อมีอายุได้สี่ปี มันก็โตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์ และใช้เวลาตั้งท้องนาน สิบสี่ เดือน มันมีนิสัยขี้เล่นคล้ายสุนัข และชอบว่ายน้ำ แทะเล็มลำตัวของเพื่อนมันในทุก สิบถึงสิบห้า นาที มันจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาหายใจ อากาศครั้งหนึ่ง แต่เวลาใดที่มันรู้สึกมีอันตราย มาคุกคามชีวิตของมัน มันจะสะบัดหางไปมาอย่างรวดเร็ว เพื่อว่ายน้ำหนีภัย ปัจจุบันพยูนกำลังสูญพันธุ์ เพราะถูกมนุษย์ล่า ฆ่าและบุกรุกที่อยู่อาศัยของมัน นอกจากภัยมนุษย์แล้ว มันยังต้องเผชิญปัญหาน้ำทะเลมีมลพิษด้วย ซึ่งมีผลทำให้หญ้าทะเล ที่เป็นอาหารหลักของพยูนขาดแคลน ปัญหาเรือ เดินทะเล เรือโดยสาร และเรือท่องเที่ยวก็เป็นภัยอีกรูปแบบหนึ่ง เวลาพยูนชนเรือใบ พัดเรืออาจทำร้ายพยูนจนถึงแก่ชีวิตก็ได้นะคะ ค่ะ มาต่ออีกเรื่องนะคะ นกมีหู หนูมีปีก กาลครั้งหนึ่ง เกิดสงครามระหว่างสัตว์ปีกกับสัตว์สี่เท้า
ฝูงกระต่ายถูกนกอินทรีโฉบเอาไปกินต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนส่วนฝูงนกก็ถูกนกเค้าแมวคอยจ้องจับกินฝูงห่าน เป็ดและไก่ก็ถูกสุนัขจิ้งจอกฆ่าตายไปหลายตัวทำให้สัตว์ทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตไปจำนวนมาก ในตอนนั้นค้างคาวเป็นสัตว์ที่ไม่เข้ากับฝ่ายใดเมื่อมันพบพวกนกมันก็จะกางปีกออกอวดและอ้างว่ามันเป็นฝ่ายนกเมื่อมันพบสัตว์ สี่เท้ามันก็คลานอวดหูของมันและบอกว่ามันเป็นพวกสัตว์สี่เท้าต่อมาเมื่อสงครามสัตว์ป่าสงบลงต่างก็พูดกันถึงค้างคาวและลงความเห็นว่าค้างคาวนั้นมีความผิดอย่างร้ายแรงที่หลอกลวงพวกตนดังนั้นจึงพร้อมใจกันลงโทษค้างคาวให้เข็ดหลาบในความไม่ซื่อตรงของมันโดยให้ค้างคาวออกหากินในเวลากลางคืนกลางวันก็ให้หลบซ่อนตัวเสียหากพบจะถูกทำร้ายนะคะเอาละค่ะเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะจากที่ได้ฟังกันแล้วนะคะต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะมาดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันค่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนฟังเพลงลอยกระทงพร้อมดูภาพแล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะเมื่อกี้ครูทิพย์ก็พาเด็กๆอ่านไปแล้วนะคะหนึ่งเหตุการณ์ในภาพนี้อยู่ในเทศกาลใดเด็กๆดูฟังแล้วมาตอบคำถามนะคะสองกิจกรรมนี้ทำในเวลาใดสามเนื้อเรื่องกล่าวถึงระดับน้ำเป็นเช่นไร สี่เนื้อเรื่องกล่าวถึงการละเล่นอย่างอะไรนะคะห้าเนื้อเพลงกล่าวถึงผลที่จะได้รับ คืออะไรนะคะต่อไป ข้อที่สามนะคะเด็กๆอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะให้นักเรียนฟังสารคดีสำหรับเด็กเรื่องพยูนใกล้สูญพันธุ์นะคะที่ครูอ่านจากภาคผนวกหน้าสองร้อย เจ็ดสิบแปดนะคะแล้วสรุปใจความของเรื่องให้เด็กๆทบทวนแล้วก็ตอบคำถามลงไปนะคะในเรื่องพยูนใกล้สูญพันธุ์ค่ะต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่ห้าหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะให้นักเรียนฟังเรื่องนกมีหูหนูมีปีกที่ครูอ่านจากภาคผนวก หน้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ แล้วเขียนแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกที่มีต่อเรื่องนี้ จากนั้นนำมาฝึกพูดนะคะ เรื่องทั้งหมดนี้ครูทิพย์พาเด็กๆอ่านแล้วใช่ไหมคะ สามารถอ่านทบทวนและลงมือทำแบบฝึกหัดกันได้แล้วค่ะ ไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมคะ ต่อไปเรามาสรุปความรู้เรื่องการจับใจความและผู้แสดงความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูกันนะคะ การจับใจความสำคัญจากการฟังและการดู ต้องฟังหรือดูอย่างตั้งใจ ให้จบเรื่องก่อน แล้วจึงจับสาระสำคัญของเรื่อง โดยการตั้งคำถาม ใครทำอะไร กับใคร ที่ไหน อย่างไร เพื่อหาคำตอบมาสรุปเป็นคำพูดของตนเอง การจับใจความเรื่องที่ฟังได้จะสามารถพูดแสดงความคิดเห็นได้อย่างมีเหตุผล และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมคะ เด็กๆ ทบทวนความรู้ ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยรักและห่วงใย แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย